สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กรกวีชาแนล วันนี้พวกเราจะพาไปวัดจุฬามณีที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆที่วัดมาฝากค่ะ ตอนนี้กำลัง on the way นะคะ ใช้เวลา
มาฝากใครอ่ะ
อะไรนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมครับ
เอามาฝากที่ได้
<laughs> ครับ จากบ้านเราที่บางใหญ่นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ พอขับรถไปใกล้จะถึงวัดแล้วปรากฏว่ารถติดหนักมากนะคะ เราก็เลยตัดสินใจจอดรถบริเวณที่เขาให้จอดข้างทางแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะคะ เข้าไปในถึงวัดก็ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ ผู้คนไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะไปหมดนะคะ ต่างก็มาตามความเชื่อความศรัทธาที่จะมาสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณที่วัดแห่งนี้นะคะ วัดจุฬามณีถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ปลายปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เห็นว่าสร้างในสมัยพระเจ้าปราสาททองค่ะ วันนี้นะคะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เราอาจจะพาเพื่อนๆชมได้ไม่ทั่วถึงทุกมุมของวัดนะคะ โบสถ์จตุรมุขหินอ่อนเราก็น่าจะไม่ได้พาเข้าไปนะคะ เนื่องจากคนเยอะก็ต้องเซฟจากโควิดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปกราบ สังขารหลวงพ่อเนื่องนะคะ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่ท่านมรณภาพไปตั้งแต่ปี 2530 นะคะ แต่สังขารของท่านไม่เน่าเปื่อยนะคะ หลวงพ่อเนื่องถือว่าเป็นเกจิชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำกลองนะคะ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพบูชากันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกราบท่านที่เรือนไทยแฝดสามหลังนะคะ น้องก้อนอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่วัดอะไร
ด้านบนเรือนไทยจะมีมุมร้านกาแฟด้วยนะคะ ชื่อร้านเมตตาบารมีค่ะ นี่เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนเพื่อกราบสักการะสังขารหลวงพ่อเนื่องนะคะ คนเยอะมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ ด้านในนี้ถือว่าเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามมากๆนะคะ อากาศก็ถ่ายเทค่อนข้างดีไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เขามีพัดลมบริการเกือบหลายจุดเลยค่ะ ด้านในบริเวณนี้นะคะ มีเรือด้วยเหรอลูก อย่าไปใกล้นะ เดี๋ยวหล่นลงไป
ไม่แต่ครับเขาเห็นเรือครับ
โอ้ดีครับ เราจะได้ไปวาดรูปเรือส่งคุณครูเนาะ
มัน ไปไหนหรอก
เออ
เออลำใหญ่ไหมลูกเรือลำใหญ่ไหมครับ
ไม่จ๋า
ดีเลยเราจะได้มีรูปเรือวาดส่งคุณครูเนาะ
เออ
พรุ่งนี้ต้องส่งกันบ้านวาดรูปเรือด้วย
ว้าว
น้องครับระวังหล่นนะว้าว
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเข้าตาเดี๋ยวเข้าตา
อันนี้เป็นมุมอะไรอะมุม บูชาเหรอ
ภาพความสวยงามของบริเวณวัด ถ่ายจากด้านบนเรือนไทยนะคะ ร่มรื่นสวยงามค่ะ ตรงไหนก็เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ ที่มาด้วยความเชื่อและความศรัทธาค่ะ
อ้าว เดินไปเลยครับลูกเดินไปเลยครับ
แม่หนูอะมองหาที่ไหว้พระไม่เจอ
จับ
สาธุจ้าครับ
ลูกทูจ้าหรือยังลูกน้องทูจ้าหรือยัง
ตา
อ้าวน้องเสี่ยงเซียมซีเหรอ
เสี่ยงเซียมซีมาสองเลขว่ะ
ไหนลูกเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไรไหนโชว์คุณแม่สิ
ไหนเนี่ย
แล้วก็เลข
สอง
21กับอะไรคะ 18กับ21
กับ 18
18 21
เอาคืนก่อนเอาคืน เอาคืนไปจริงเขาไม่ให้บูรณะเลยนะถ้าไม่ให้บูรณะให้ปล่อยอย่างนี้เลย
ก่อนกลับนะคะ เราก็พากันมากราบพระครูโกวิทหรือหลวงพ่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองนะคะ สรุปว่าวันนี้กรกวีและคุณพ่อคุณแม่มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณและกราบสังขารหลวงพ่อเนื่องนะคะ ที่วัดจุฬามณีก็รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ มีพลัง มีความหวังในการดำเนินชีวิตในยุคที่ค่อนข้างว่ายากลำบากสำหรับทุกคนนะคะ รวมทั้งเราก็คือว่า เราอยู่ในท่ามกลางโควิดที่ยังระบาดอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะมานะคะ แนะนำว่ามาวันธรรมดาดีกว่านะคะ หรือว่ามาตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ เห็นว่ากลางคืนค่อนข้างขลังนะคะ และทางวัดกำลังจะปรับปรุงที่จอดรถ คาดว่าอนาคตที่จอดน่าจะมีมากขึ้น แล้วก็รถอาจจะติดน้อยลงค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ